สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store ค่ะ รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ J&C นับหมื่นรายการมาแนะนำกันอีกเช่นเคยกับพนักงานส้มค่ะ แน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใครๆ ก็อยากจะมีสุขภาพที่ดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ครบ 5 หมู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการที่เราใส่ใจ หาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดูแลสุขภาพอย่างเช่นอาหารเสริม หรือว่าเครื่องดื่มส้มว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆค่ะ วันนี้ค่ะ รายการ JC Store ของเราก็เลยหยิบหนึ่งสินค้า เรียกว่าเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นตัวช่วยสำหรับใครที่อยากจะมีสุขภาพที่ดี ถ้าทานเครื่องดื่มของเรารับรองว่าสุขภาพดีอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ นั่นคือนี่เลย นี่เป็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรคาลินก้านั่นเองนะคะที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเป็นรูปแบบของน้ำเป็นน้ำสมุนไพรค่ะทานง่ายด้วยพกพาสะดวกอีกต่างหากนอกจากประโยชน์นะคะที่บอกว่าทานง่ายพกพาสะดวกแล้วเนี่ยช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายและทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยค่ะ มาดูดีกว่าส่วนประกอบที่สำคัญที่ทำมาจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ ข้างกล่องก็จะมีการเขียนแล้วก็บรรจุเอาไว้อย่างชัดเจนอย่างแรกคาวตองน้ำผึ้ง apple cider ค่ะมะรุมแล้วก็เถาวัลย์เปรียง ทีนี้เรามาดูว่าแต่ละส่วนประกอบส่วนผสมเนี่ยมีอะไรบ้างที่สำคัญค่ะ เริ่มกันเลยค่ะคาวตองค่ะคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยคาวตองนะคะเป็นไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งที่เราสามารถพบเจอได้ในแถบเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม ญี่ปุ่น หรือแม้แต่ไทยเรานั่นเองค่ะ ประโยชน์ที่สำคัญค่ะแน่นอนว่าช่วยในการบำรุงร่างกายให้แข็งแรงนะคะ หรือว่าผู้ป่วยที่อยู่ในระยะของการพักฟื้น ถ้าคุณทานอย่างต่อเนื่องร่างกายของคุณจะกลับมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ หรือว่านอกจากนี้รักษาความสมดุลของร่างกายระงับความปวดด้วยนะคะ แล้วก็ต่อต้านทั้งเชื้อรา แบคทีเรียต่างๆ รวมถึงเชื้อไวรัสด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะ นอกจากคาวตองแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีส่วนผสมอื่นๆ อย่างเช่นมะรุมค่ะ มะรุมเนี่ยนะคะเป็นผักชนิดหนึ่งที่มีทั้งวิตามิน มีทั้งแร่ธาตุต่างๆ มากมาย คือเอาเป็นว่าโอ้โห นอกจากจะมีคาวตองแล้วนะ มะรุมเนี่ยก็มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ จุดเด่นนะคะมะรุมเนี่ยมีทั้งวิตามิน A วิตามิน C มีแคลเซียม มีโพแทสเซียม มีธาตุเหล็กต่างๆ ในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งถ้าสมมติว่าคุณได้ปริมาณนะคะของผักที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมะรุมเนี่ยในปริมาณที่เหมาะสม คุณจะมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนั่นเอง และนอกจากนี้นะคะเถาวัลย์เปรียงค่ะ ก็มีคุณสมบัติเหมือนกันค่ะ อย่างใครเนี่ยที่รู้สึก เมื่อยล้าเนาะมีอาการเหน็บชาต่างๆ หรือว่าปัสสาวะที่ดูผิดปกติเนี่ยถ้าคุณได้ลองรับประทานเครื่องดื่มสมุนไพรของเราที่มีส่วนผสมของเถาวัลย์เปรียง ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สามารถช่วยได้และ อีกหนึ่งส่วนประกอบหรือส่วนผสมที่สำคัญ อันนี้ก็ขาดไม่ได้ค่ะสำหรับ Apple Cider นั่นเองนะคะ Apple Cider เนี่ยจะช่วยในการลดความดันโลหิต บรรเทาแล้วก็รักษาโรคหัวใจต่างๆนะคะรวมถึงโรคภูมิแพ้แล้วก็หอบหืดด้วยก็คือเอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องดื่มสมุนไพรของเราไม่ใช่ยารักษาโรคค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่คุณสามารถทานควบคู่กับการออกกำลังกายหรือว่ากินอาหารที่ดีมีประโยชน์และถ้าคุณได้เครื่องดื่มของเราไปแน่นอนว่าสุขภาพจะดีค่ะอ่ะทีนี้บางคนบอกโห นี่ขนาดนี้แล้วเนี่ยน้องส้มค่ะราคาเท่าไหร่บอกเลยนะ ราคาทั่วไปเนี่ยจริงๆแล้วก็ราคาย่อมเยาอยู่แล้วค่ะสำหรับเครื่องดื่มสมุนไพรคาลินก้าราคาทั่วไปถ้าไม่ใช่สมาชิก 1,500 บาท ก็ถือว่าราคาย่อมเยาแต่ถ้าคุณเป็นสมาชิกกับเราอยู่แล้วนะคะ กับ Joy and Coin Corporation ราคาสุดพิเศษ 1,100 บาท และ PV สะสมไปเลยค่ะ 425 คะแนนอยากได้ตอนนี้ทำไงคะก็กดดาวน์โหลดสิคะ แอปพลิเคชัน JCM Commerce ค่ะ สั่งซื้อได้เลยในแอปของเราหรือใจร้อนอยากสุขภาพดีอยากมีตัวช่วยดีๆ แบบนี้นะคะ ก็ไปได้เลยค่ะ JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะ วันนี้ค่ะหมดเวลาของส้มแล้วกับรายการ JC Store ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ การดูแลรักสุขภาพต้องเริ่มจากตัวเรานะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ